โอ้โห เข้ามามันสะดุดตาเลยต้นนี้ มันสุดยอดเลยครับ ต้นใหญ่มาก ตัวนี้มันจะเป็น จนจนมีพวกมอสพวกเฟิร์นพวกอะไรขึ้น เนี่ยครับ หัวมันเง่ามัน ก้านจะใหญ่มาก ต้นใหญ่มากครับ มันก็จะออกเป็นน้ำหนามใบมัน แล้วก็แตกงามจริงๆครับ ดูโคน ใหญ่ ใหญ่จริงๆ ใหญ่มากๆ สูงประมาณสองเมตร ยอดด้วยก็ประมาณห้าเมตร สวยครับต้นนี้สวยมาก
เดี๋ยวมันจะมีเม็ด
ก็อันเนี้ย อย่างเงี้ย
อันนี้เรียกตัวเมีย
มันมัน มันเพิ่ง
อืม กระเช้าสีดาใช่ไหม
มะพร้าว
มะพร้าวสีดา
มะพร้าวมะพร้าวสีดา
มะพร้าวสีดา
อันนี้ตัวเมียมันเป็น
ยี่สิบกว่าปีนะ
ตัวผู้อ่ะ
ใช่ยี่สิบกว่าปี
มันซื้อมาปลูกเหรอ
เขาให้เขาให้มาต้น
เขา
เขาทิ้งก็ให้มาก็เอามาปลูก
เล็ก
โอ้ย นี่ต้นสูงกว่า
แล้วก็จะบอกบอกขายอยู่สองหมื่นเนี่ยบอกจะไม่ขาย
ผมอีกนะ
ไม่ขายให้หมื่นก็ไม่ขาย
เหรอ
ให้หมื่นนี้ไม่ขาย
สองหมื่น ขายบอกเดี๋ยวตังค์เขาหมด
บอกอย่าตัง
ดูต้น
ก็บอกอย่าใครก็มาถีบแล้วเอาทักไป
ดูต้นใหญ่มาก ดูดูดูโคนใหญ่กว่ามะพร้าวอ่ะ เหมือนต้นตาลเลยอ่ะ
มือเลอะนอแดงแล้วไม่ได้
สองเมตรอ่ะ สองเมตรขึ้นอ่ะ นี่แค่แค่ยอดตรงนี้นะ ถ้าเกิดรวมใบด้วยก็ห้าเมตรนะมั้งเนี่ย
ถ้าอันนั้นอ่ะมัน
ก้านมันก็ประมาณสองเมตรอ่ะ
ทุเรียนไงก็เลย
สองเมตร สองเมตรครึ่งอ่ะ ก้านก้านหนึ่ง ใหญ่มาก สวยจริงๆครับ ต้นนี้สวยจริงๆ แล้วอยู่นานอยู่นาน นี่เขาย้ายมาอีกนะ นี่มันก็มีการชะงักบ้างย้ายมา แต่ย้ายมาก็หลายปีแล้วเนี่ยน่าจะเป็นไอ้ตรงคอคอดๆนี่แหละที่ย้ายมา ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งมาปลูก ต้นใหญ่สวยครับสวย สวยงามมาก มะพร้าวสีดา โอ้ต้นใหญ่มาก
เมียสามลูกห้า
เออโอเค